พระเจ้าสัญญาที่จะให้มีผู้เผยพระวจนะเหมือนกับโมเสส เพื่อนำพาคนอิสราเอลในภายหน้าอีกแต่พระเจ้าเลือกเขามาพระเจ้าตรัสผ่านเขา เขาจึงเป็นผู้เผยพระวจนะอีกคนหนึ่งต่อจากโมเสส ดังนั้นสิ่งที่เราต้องระวังเป็นพิเศษก็คือการเชื่อฟังของเราใจของเรายังมั่นคงไหม บทเรียนสบาโตไตรมาสที่ 4 ปี 2025 นี้เราจะมาศึกษาถึงพระธรรมโยชูวาซึ่งกล่าวถึงการที่โยชูวาขึ้นมาเป็นผู้นำ เพื่อพาคนอิสราเอลเข้าไปในแผ่นดินคานาอานหลังจากที่โมเสสได้เสียชีวิตไปแล้ว บทที่ 1 สูตรแห่งความสำเร็จ เนื้อหาอยู่ในโยชูวาบทที่ 1 ใจความสำคัญก็คือ สิ่งที่ทำให้ผู้นำประสบความสำเร็จคืออะไร ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 18 ข้อที่ 15 ถึง 22 โมเสสได้บอกให้กับคนอิสราเอลบอกว่าพระเจ้าสัญญาที่จะให้มีผู้เผยพระวจนะเหมือนกับโมเสส เพื่อนำพาคนอิสราเอลในภายหน้าอีก ดังนั้นหลังจากที่โมเสสเสียชีวิตไปแล้วก็มีผู้นำมากมายเกิดขึ้นมาคนเหล่านั้นก็เป็นคนที่พระเจ้าเลือกสรรเราเรียกบุคคลเหล่านั้นว่าผู้เผยพระวจนะ โยชูวาก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ได้รับการเลือกสรรจากพระเจ้าโยชูวาไม่ใช่อยู่ๆแล้วขึ้นมานามด้วยตัวเองหรือประชาชนเลือกมาแต่พระเจ้าเลือกเขามาพระเจ้าตรัสผ่านเขา เขาจึงเป็นผู้เผยพระวจนะอีกคนหนึ่งต่อจากโมเสส ในพระธรรมโยชูวาบทที่ 1 พระเจ้าได้ ตรัสแก่โยชูวานะฮะเพื่อที่จะให้ความมั่นใจให้แก่โยชูวาแล้วก็ชี้แจงหน้าที่ที่เขาจะต้องทำหลังจากที่โมเสสเสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือสิ่งที่จะทำให้โยชูวาได้รับความสำเร็จ นะฮะเนื้อหาที่สำคัญอยู่ในโยชูวาบทที่ 1 ข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 9 นะได้กล่าวไว้ ดังนี้บอกว่า จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดเพราะเจ้าจะทำให้ชนชาตินี้ได้รับแผ่นดินนั้นเป็นมรดกซึ่งเราปฏิญาณไว้กับบรรพบุรุษของพวกเขา ว่าจะยกให้เขา เพียงแต่จงเข้มแข็งและกล้าหาญยิ่งเถิดระวังที่จะทำตามพระบัญญัติทั้งหมดซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของเราได้บัญชาเจ้าในวันนั้นอย่าหันเหจากธรรมบัญญัตินั้นไปทางขวาหรือทางซ้ายเพื่อเจ้าจะได้รับความสำเร็จอย่างดีในทุกแห่งที่เจ้าไป อย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างจากปากของเจ้า แต่จงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะทำตามข้อความทุกประการที่เขียนไว้นั้นแล้วเจ้าจะมีความเจริญและประสบความสำเร็จ เราสั่งเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่าครั่งคร้ามหรือตกใจเลย เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าสถิตกับเจ้าทุกแห่งที่เจ้าไป ข้อความนี้นะเราจะสังเกตเห็นถึง สิ่งสำคัญที่สุดที่เน้นย้ำหลาย คำหลายครั้ง เพื่อจะให้ประสบความสำเร็จสิ่งนั้นก็คือจงเข้มแข็ง นะ ชี้ให้เห็นว่าการที่จะทำงานใหญ่การที่จะทำงานที่ยากนะความเข้มแข็งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าเราไม่เข้มแข็งเราก็จะไม่กล้าพอเราไม่กล้าเราก็จะทำงานใหญ่ไม่สำเร็จ ดังนั้นความเข้มแข็งที่ทำให้กล้าหาญเนี่ยฮะจึงเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของผู้นำ โดยเฉพาะผู้นำที่จะทำการใหญ่ และคำถามก็คือเราจะเข้มแข็งได้อย่างไร เนื้อหาในที่นี้บอกว่า จะต้อง ไว้วางใจพระเจ้าจะต้องเชื่อฟังพระเจ้า และจะไว้ใจพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าได้ยังไง ในที่นี้อธิบายไว้บอกว่าให้เอาธรรมบัญญัติของพระเจ้ามาตรึกตรอง ทุกวันทุกคืน วิธีนี้จะทำให้ ไว้วางใจพระเจ้า และเมื่อไว้วางใจพระเจ้าแล้วก็จะเข้มแข็งและกล้าหาญ สามารถทำงานได้ประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าได้ คำถามสำคัญที่เราจะอภิปรายในที่นี้ก็คือการนำของโยชูวาให้บทเรียนอะไรแก่เรา บทเรียนที่สำคัญที่สุดในการนำของโยชูวาก็คือผู้นำต้องเข้มแข็ง คำว่าเข้มแข็งเกิดจากความเชื่อนะฮะคำว่าเชื่อที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า faith นะฮะหมายถึงซื่อสัตย์มั่นคง นะฮะดังนั้นถ้าเรา faithful หรือซื่อสัตย์มั่นคงต่อพระเจ้า เราก็จะเข้มแข็งและพระเจ้าก็จะสถิตอยู่กับเราให้ได้รับความสำเร็จ คำถามที่2พระสัญญาของพระเจ้าและการเชื่อฟังของเราส่งผลต่อกันและกันอย่างไร เมื่อขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะเกิดผลอย่างไร พระสัญญาของพระเจ้าและการเชื่อฟังของเราเสริมกันและกันแต่สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือพระสัญญาของพระเจ้านั้นมั่นคงแน่นอนแต่การเชื่อฟังของเรานั้นมันเปลี่ยนไปตามอารมณ์ตามสถานการณ์ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องระวังเป็นพิเศษก็คือการเชื่อฟังของเราใจของเรายังมั่นคงไหม ถ้าใจของเรามั่นคงบวกกับพระสัญญาที่พระเจ้าสัญญาว่าจะช่วยหรือจะทำนะความสำเร็จก็เกิดขึ้นได้แน่นอนอย่างนี้ คำถามที่3พระคัมภีร์ให้มุมมองเรื่องความสำเร็จอย่างไรและความเจริญรุ่งเรืองมีบทบาทต่อความสำเร็จในชีวิตคริสเตียนอย่างไร นะความสำเร็จเกิดจากความเข้มแข็งและความเชื่อนะฮะที่มีต่อพระเจ้า ตามเนื้อหาในพระคัมภีร์ตรงนี้ได้หลายๆที่ แต่ในขณะเดียวกัน ชีวิตของมนุษย์ในโลกนี้เราก็ใช้วัตถุสิ่งของ ในโลกนี้เป็นทุนเพื่อช่วยเราให้ทำงานสำเร็จเหมือนกัน ถ้าเราเพียงแค่เชื่อพระเจ้าทุกอย่างเปล่าอย่างนี้หลายๆอย่างมันก็ดูเหมือนว่าไม่สำเร็จพระเจ้าก็ไม่ได้ให้เราทำทุกอย่างด้วยมือเปล่าทั้งหมดมันก็มีวัตถุสิ่งของมีทรัพยากรมากมายที่พระเจ้าให้เราใช้ ดังนั้นเราก็ต้องใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นเครื่องมือเหมือนกันแต่จำไว้เสมอว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือใจของเรา ใจของเราต้องเชื่อต้องมั่นคงต้องเข้มแข็งต้องแน่วแน่ ตรงนี้เป็นปัจจัยหลัก ส่วนวัตถุสิ่งของความเจริญรุ่งเรืองทั้งหลายทั้งปวงที่เราใช้นะสิ่งนั้นคือตัวช่วยหรือตัวเสริมเท่านั้น คำถามที่ 4 โยชูวารู้สึกอย่างไรเมื่อต้องมาทำหน้าที่แทนโมเสส และพระเจ้าประทานพระสัญญาแก่เขาอย่างไร โยชูวาคงจะหนักใจเหมือนกันที่ต้องมาทำหน้าที่แทนโมเสส เหตุผลก็เพราะว่าการมาทำหน้าที่ตรงนี้ไม่ใช่มาอยู่เฉยๆเพื่อ ดูแลคนอิสราเอลให้อยู่สบายนะฮะ แต่การมานำตรงนี้ก็คือต้องนำพวกเขาเข้าไปในคานาอาน ต้องทำสงครามต้องเผชิญกับ ศัตรูและปัญหาอีกมากมาย นะฮะตรงนี้คือสิ่งที่ไม่ว่าโยชูวาหรือเราก็เช่นเดียวกันถ้าต้องทำงานเหล่านี้เราก็คงจะรู้สึกหนักใจเหมือนกัน นะแต่พระเจ้าสัญญากับโยชูวานะใน พระธรรมโยชูวาบทที่ 1 ตรงนี้บอกว่าพระเจ้าสถิตกับโมเสสแล้วอย่างไรพระเจ้าก็จะสถิตกับโยชูวาอย่างนั้น เพื่อจะให้แผนการที่พระเจ้าวางไว้เพื่อพวกเขานี่สำเร็จ ดังนั้นสิ่งนี้ให้ความมั่นใจให้กับโยชูวา เราก็เช่นเดียวกันจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้มั่นใจว่าเราอยู่ในแผนการของพระเจ้าและเรามั่นคงในพระเจ้าและพระเจ้าก็จะสถิตอยู่กับเราให้ได้รับความสำเร็จในการทำทุกสิ่ง